ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC เฮาทุกคนนะครับผมที่เข้ามาให้การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับผม มื้อนี้ผมกะกลับมาเยือนตรงท้องไร่ท้องนาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้สิมากับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาที่มีความเขียวขจีแล้วนะครับผมตอนนี้หลังที่หว่านปุ๋ยเข้าไปแล้วนะครับเด้อนะครับผมนี่ มื้อนี้ มาหว่านปุ๋ยเข้าครับเพิ่งหว่านปุ๋ยเสร็จนะครับผมแล้วก็สิมีบรรยากาศของการมา ตึกซ่อนย้อนแหครับพี่น้องครับผมมื้อนี้เดี๋ยวผมพาพี่น้องเฮา ไปเบิ่งบรรยากาศการตึกแหนะครับผมตรงที่ บ่อข้างๆแปลงนานี่นะครับผมที่ ไอ สูบน้ำเขาหน้าเนาะวันนี้น้ำมันบกลงจังหน่อยครับผมก็เลยมันมีป่านะครับผมก็เลยเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปตึกแหครับผมเดี๋ยววันนี้ไปรับชมบรรยากาศกันครับผมว่าเขาสิได้หน่อยได้หลายหรือสิมีป่าอย่างเนี้ยเนาะนะครับผมเนาะบรรยากาศตรงนี้เบื้องทองให้ตรงหน้าครับเขียวงามครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับผมไปกันเลยฮะ
เสร็จเบิดแล้วบ่
เขียนนี่ โอ้น่า แม่นเป็นเด็กหน่อยนี่มันลอง
อะไรไง
ปลาอย่าง
ตัวใหญ่บ่
บ่ใหญ่ดอกแกวันแห่งสิบจับเอา
มันบ่หกบ่
บ่ ลม ที่บ้านอันนี้ก่อนที่ล่างแห
พบกับเส้นแหข้างซ้ายนะครับ ที่ซ้ายเดียง หุ่นน่ะ เลิก
เริ่มเอานี่ออกแล้ว
เออ
กันเป็นกัน
เออ
เนี่ยจมเลย น้ำบ่พอสอง
<laughs>
ที่มันเป็นปลาถูก ได้วะ ล้างแหก่อน ปลานี่ ปลา กระเดือกใหญ่ ปลากระเดือกใหญ่
ยังก่อนล่ะ
ปลากระเดือกใหญ่
ยังก่อนล่ะภาคกลางเพื่อนยังก่อนล่ะ
ปลากระเดือก
เออสลิดกับสลิดนะกระเด็ดแน่
ปลาซิ ตัวซ้ำสองนิ้ว มันนี่ไปเขียง
ตำข้างนอก
เออที่เป็น ปลาซิดอีหลีเห็นบ่
ไปเค็งนั่น
ปลาซิดน้อย ว่าแต่จะได้แหจุ่มน้ำมาอะไรตัว นี่แหละเสียวอัน คั่วเลย
ใส่ปล่อยต้น
จะไปคั่ว คั่วใส่เดือดเลยคั่ว
คั่วเลย
พอดีเลยย่างไปเอาอันนี้อยู่รถ เอามีดอยู่รถนะ
มีด
ฮะ
มีด
มีดที่ไหน
มีดอิหยัง
มีดบาง
มีได้อะ ไม่มีตัว
ตัวว่าไงหน่อยนะ
อ๋ออยู่ในเครื่องอุปกรณ์ทำครัวนั่นบ่
ว่าอันเหลี่ยมนึงดีอยู่นี่ อยู่ในนี่นะฮะ เหลี่ยมขาวไหมอ่ะ
อืมนำแล้ว
แหม ก็ติดหัวดีๆนี่ตัว ไว้ก็ว่าได้รุนตายหลุด
พูดน้องสายใหญ่คักแน่
โอ้ไปเฉียงแม่เบิ่งแม่นี่แม่
อืม
แม่ละหาง โอ้งามครับ เฉียงหน้านี้ได้ไงต้มปน
ปิ้ง ปิ้งดีๆให้ปุ๋ยกิน
เออว่ะ
ปล่อยซ้ำ รู้จักพร้อมเด้ว่าน้ำอยู่ไส
แม่ไปเก็บก่อน
ฮ้อนล่ะ เอ้ากดตัด บ่แม่นแต่มือก็ได้
บ่ได้เชื่อมมาแม่นติ
อ๋อบ่ได้เชื่อม
ตัวอีกแล้ว
บ่ได้เบิ่งเด้ตั้งไว้ซื่อเดะนี่ โอ้ติดฮอดกุ้งเป็นนี่
กุ้งตัวใหญ่เนี่ย
ปัดโธ่ บอกให้หยิบมามื้อนั้นหยิบมาได้ใส่
เดี๋ยวอัน วานที่บ่ปลากระซิบหน่อยสัก4ตัว5ตัวป่ะ เราก็ยังจะเห็นเนาะ
อืม
นับเอานับเอา
อืม
เดี๋ยวเรามีมาคั่วคั่วจ้าป่ะนี่
อืม
มาไหม
เนี่ยมันขึ้นอยู่วางนี่ล่ะ
กลาง
นั่นเด้เห็นบ่ใส่ล่ะ
แต่งตัวบนก่อน
สีกแล้วจอมแห
อยู่ที่หันแล้วมัน
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดเซลล์เคมีเกษตรชั้นนำของประเทศของโลกครับ เบิ่งเอาโลดการใช้ชีวิต โพดโพ
ตกวางลม
เสียเฮ็ดอิหยังแหน่ก็ว่า ปานว่าคั่วปลาเก่งก็มาให้คั่ว มันแม่นเขาเจ้าปล่อยบ่ ฮะ เพิ่งจะปล่อยไปท่าน <laughs>
มันมีห้อง
เขาให้อาหารไง
ข้อยเห็นว่ามันเชื่อมกันอยู่ข้อยก็เลยกล้าว่า มันเหมือนแต่ปลานี่แหละคือ
บ่ผู้ใดลูกเคยมันคือรุ่นน้อยล่ะสลิด
ปลารุ่นปีนี้ไง อันคั่วเกล็ดแล้วก็ ปาดใส่ออกซื่อๆนะ เพราะมันบ่เน่าจังซี่ คันสิว่าเราสิได้เฮ็ดให้เน่าเบิดเดะนี่ แต่ไปเฮ็ดปลาแดกอีหลีเด้อปลาสลิดนี่ก็ได้
ชวนมาหว่านแหให้แม่ครัวปลาโอ้ตายแล้ว โทรเอิ้นเด็กก่อนซั่นน่ะ <laughs> แหไปแล้ว <laughs> ได้ด่าตั้งแต่ ขึ้นศอกตั้งแต่
ขึ้นซัวเว้ย
ได้ปุ๊บขึ้นศอกปั๊บเลย
ตื่นเต้นแฮงเลย
ว่าอยู่เราคือส่งก็ฟ้าววะ ว่ามันย่างมาคุยซื่อๆเฮ้แหว่าซั่น
ตามไปแฮงเลย
ทางนี้คือลีลาย่างเจิดอยู่
ไม่อยากเว้าอยู่ดิ
<laughs>
ย้านอยากอายอั่นเขาเด้
ก็บ่บอกเดะว่าฟ้าวเลาก็ได้ อันความหวังผัดกำลังฝูงอยู่ <laughs> กำลังมัดอยู่
เชียงตัวนี้มันนั่น
เข็งข้ามปีแล้วมั้งซุมนี้
แต่ว่ามัน ติด
ว่า2 ปีแล้วบ่ซุมนี้
เชียงเนี่ย เชียงค้างไว้ได้
มันใช้น้ำเก่ามัน มันทน น้ำให้หน้าร้อนนั่น
พ่อกระเทือนกับหากิน รอดหรือบ่รอด
สิย้อนก็บ่ย้อน
เอ้าไปเรื่อย
เออว่ะ
ใช่ไหม
พุ่นน่ะ
ดูไปครับ ไปหาเรา
พักไว้ก่อนเนาะ
เป็นหยังก่อน เมื่อยตัวสะอาดว่าน้ำมันเลือกเนาะ ถอยมาอีก ไม่เจอปลา แต่ห้องพี่ตู่นะเข้าเต็มๆแล้วเมื่อกี้ เอาที่ดู
ไม่เจอ เต็มไม่เต็มไม่รู้
เอามาเลย บ่เอาลวดก็ได้อยากหูแต่ว่าเขาว่ามีตัวหนึง แต่เขาว่าหาว่าติดขันปลาโตซ้ำ หาว่าติดโตซ้ำ ปลาปลอมเปล่า ปลาปลอมไงมันผุดผุดหลอกๆไง เราชอบแบบไหน เฮ็ดไปเลยมีสิจี เกียร์เหยียบบ่ โอ้เสียหลักของเราครับผมมื้อนี้มันบ่เนาะ นี่แต่ไปชะโดขึ้นเฮ้ยนะนี่แต่ไปชะโดข้างหน้าเลย
กล้องน้องไปแล้ว
ตัวแรกก็มีชะโดที่ข่อยวานนะส้นพร้อมเลย ส้นใหญ่พร้อม เอาซ่อมเบิ่งแกขึ้นมาเลยอย่าย่านปุ่ม เพราะว่าขี้หังเหมันไหล มีปลาปะ เห็นปะ เอาโอเคโยกน้ำจะขาเทียนะเขาสิไล่เองโอ้นี่นี่อุ้ยเบิ่งน้ำสองเลยไหมดูดิ อยู่กับฟังเลย นี่ เราเห็นยังกับว่า สามเข้าบ่ โอ้มื้อนี้บรรยากาศดีแฮง <laughs> บรรยากาศดีเลย เอาก็สามของสิที่ไทยนี่ ไม่เฮ็ดคือบ่เฮ็ดคือบ้านข่อยเลย
เขาทำคนเดียวก็จะทำอย่างนี้ ดูแบบหายากหน่อย
เฮ็ดปานนั่นหน้าบ่มีเสียมี ที่น้ำใสๆเนี่ยเพราะว่าเคมีเรา 100% นะ
โอ้คือโยนแม่นเลยวะ
ถ้าต้องกลมกลืนเป็นธรรมชาติ
โอ้ ความหมาย
<laughs> โอ้ย ห่างเบิดแนวใดก็ได้ มีแนวดีทุกอย่าง โอ้โห จะว่าเถอะ มีลงนี่บ่ซอยเด้ นั่ง โอ้มันนี่มันสูบน้ำตัวนี้มันแก่น ไปเฮา เมื่อบ้านเมื่อซอง
ทำไหนไปดัก ลักปลาไหลไง
เหมือนอารมณ์มันค้างเลย
อะไรที่ไหนเนี่ย
นี่ไง
ในนาเนี่ยนะ
เออปลาไหลเอาไปบ้านแล้ว เดี๋ยวเขาผัดเรามากินอย่างเดียว
ไม่เอาไม่ได้อยากกิน
ตัวเดียวกินไม่ได้
อยากมาหาอยู่
กินอะไรกินไม่ได้
กินเรื่องเล็ก ไม่ได้อยากกิน ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้กินได้
ไม่บอกตะแรกมันสบาย โอ้คือไร
ไม่คนขับโดด แกะปลาเพื่อมาใส่ปลา
เลิกงานยามแลง ไข่เต่ามันอยู่ยังไง ผมเห็นเป็นตัวเลย รู้แต่ว่าตอนที่เขาแกะมันเป็นเหมือน โคนแต่ว่ามันมีหนามดูตอนแรกดูไม่เป็น ไปไหน ก็ขี่รถไปดูไง ก็อยากรู้เฉย ไปก็แล้วไปดีกว่า ไป โยนไข่เต่า
ดูไข่ดาว
ดูไข่เต่า
นู่นเนี่ย
อยู่ไหนนู่นนู่นน่ะ
ใกล้คน
สี่จนว่าขี่ตะแลงเงื้องมันน่ะมันขี่ไปแต่อยู่ไกลจ้ะ
อย่าถึงคนดีขยับมาหน่อย
รู้จักไหมพี่ขี่ตะแลงเงื้อง
หูมึง
กูต้องรู้ไหม กูต้องรู้กับมึงไหม
เฮ้อแม่นจะสิฮู้เฮ็ดหยัง โอ้เสียอื่นสะอ่อน ไป
ขาดขาด
ไม่บอกว่าแปลกใจ
ไม่รู้ไปขโมยกระเป๋งใครมาไปเลยไปเจนตอน
ขโมยร้านค้ามา
ไปเฮา ลบบ้านลบเมื่อซอง แล้วได้ปลาหยังก่อ <laughs> ฝีมือเราก็มีนะแต่เรามีน้อย
เจ้าพอฟังได้เหรอ เอามาอย่างเครื่องกิน
เร็วลงสุดตัว จัก
ไม่เอาไปให้เด็กมันดู เขาก็ได้มาเว้ย โอ้น้ำมันลึกกว่าเหี้ยทำไมเท่านี้เออก็ยังภูมิใจ โอ้น้ำมันลึกไม่ได้มาเลยโอ้เด็กมันรู้มันก็ว่าเราดิ
จะพูดทำไม
คงขาดก็ไปอีก แล้วตะกร้อด้วยปะนี่นะไอ้คงนะ
ปลานิลตัวนั้นก็หลุดไปแล้วก็เลยไม่มีอะไรเลย ที่ได้ย่างได้จี้นี่ก็ไม่ได้ย่างได้จี้
ของปลา บ่แซ่บคือปลาบ้านเฮา
เนี่ยแล้ว
ใหญ่ปานใดก็บ่แซ่บ
มัน
ใหญ่ปานใดก็บ่แซ่บเลย
อ้วนดีเลยเนาะตรงนี้ อ้วน ตัวนั้นประคอตัว งามอยู่ประคอกัน คันแม่นบ้านเฮานี่แซ่บคักเลยเนาะตัวจังซี่เนาะ
ขาดก็คือ
เดี๋ยวมันสิได้ไปบ้านเฮา ท่านไหน ท่านผมก็ขึ้นได้ทีหนึ่งท่านนั่นขึ้นได้ทีหนึ่ง ท่านนาที
ที่ประตูนี่กี่ทีเดียว
สิขี่เท่านี้ เพราะว่าของเต็มหมดนะ